ถ้าสมมติว่าทุกคนสามารถวาดรูปอะไรก็ได้ที่เป็นเกี่ยวกับความคิดจินตนาการที่เป็นอิสระทุกคนจะวาดอะไรกันคะพาทุกคนมารู้จักกันกับกิจกรรมของ
วันนี้
Folio Art ที่มีชื่อว่า Wing of Freedom ซึ่งหัวใจหลักของกิจกรรมนี้นะคะ
กัน
นั่นก็คือปากกา marker แต่ว่าอันนี้ที่เราจะใช้นะคะ ก็จะเป็นปากกา marker Ohuhu หกสิบ สีของทาง Folio Art เป็นปากกา
คือ
marker หัวเมจิกและหัวตัดที่มีครบในหนึ่งแท่งเลย และใช่ค่ะส่วนหนึ่งของการเข้าร่วมกิจกรรมของทาง
เลย
Folio Art ก็คือการนำสีปากกา marker มาสร้างสรรค์ผลงานในหัวข้อ Wing of Freedom ในเดือน Pride Month นั่นเองกิจกรรมนี้นะคะ
ซึ่ง
ของรางวัลก็จะมีมูลค่ามากกว่า สองหมื่น บาทเลยค่ะ จะเป็นของรางวัลที่เกี่ยวกับปากกา marker Ohuhu โดยเฉพาะเลยนะการเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะคะ
และ
ก็ง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่เราสร้างสรรค์ผลงานอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับหัวข้อ Wing of Freedom พร้อมติด
พร้อม
Hashtag และอธิบายคอนเซปต์ผลงานรายละเอียดต่างๆ
ลง
ให้ครบและโพสต์ลงบนโซเชียลมีเดียของเรา แค่นี้ก็เข้าร่วมกิจกรรมได้แล้วงานนี้จะประกาศผลในวันที่
แล้ว
เจ็ด กรกฎาคมนะคะ อยากให้ทุกคนไปเข้าร่วมกิจกรรมนี้กันเยอะๆ มากๆเลย เพราะว่าของรางวัลนั้นพิเศษมากๆนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมมินิเกมมาให้เราลุ้นของรางวัลทุกสัปดาห์ด้วย
มาก
และถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็มาปลดปล่อยสีสันและจินตนาการไปกับทาง
ค่ะ
Folio Art ในเทศกาล Pride Month ไปด้วยกันเยอะๆนะคะ